ว่าผับที่จีนเนี่ยแม่เป็นข่าวจริงเปิดเพลงผ่านวิดีโอคอให้ลูกค้านั่งตือนๆอยู่บ้านคือมึงจะเมาหัวที่ยังไงมึงก็ปลอดภัยอ่ะไม่ต้องเสี่ยงมันเหมือนเดิมเพิ่มเติมมึงไม่ต้องออกจากบ้านเอาจริงๆถ้ามึงไม่คิดอะไรมากนะช่วงโควิดอ่ะแม่งมีไอเดียอะไรใหม่ๆมีงานอะไรใหม่ๆให้มึงลองทำเยอะะหมดอะ่ะแล้วแม่งสนุกด้วยแต่มึงแม่งไม่ทำไปนีนยึดติดคิดลบขี้เกียดฟุ้งซ่านกลัวมึงก็ติดอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้มึงก็เสพเข้าไปดิเอะคอนเทนต์สนับสนุนความกระจอกในตัวมึงกนนีเ้วั นะมันเป็นพวิกฤตหรือพอวินัยของโควิดแต่ COVID, มันทาให้คนป่วยกายนะแต่ความกลัวทั้งโควิดทั้งกลัวมม่จะแดกเนี่ยมันทําให้คนป่วยใจมึงไม่ต้องกลัวจะไม่มีงานทําเลยมีงานเยอะแยะที่พร้อมให้มึงทําตอนนี้มึงจะสมัครไลน์แมสสมัครแก๊ปสมัครผุ้เพนด้าอะไรก็ได้แต่มึงจะทำหรือเปล่าแนะนําอะไรไปมึงก็ไม่เอามึงก็ไม่ทาต่อสิ่งที่แนะนําเป็นประโยชน์มากแค่ไหนมึงก็ไม่เอาอยู่ดีอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ชอบอายเขาเอออดตายไปอยู่บ้านนี่มันทําอะไรได้เยอะแยะนะใครเคยคิดว่าจะทํางานเก็บเงินจะได้อยู่บ้านทาตามสิ่งทีีีีี่่ตัััววเเเอออองงชบขขยยนนนนนนนสืทท้้าาาาะะไไไรปมมมมึดํคฝจ็กก ตอนนีไม่เคยท o u t u b e อยากทาไม่เคยเปิดเฟซบุ๊กอยากเปิดมึงก็เปิดตอนนี้แหละมีความรู้อะไรมึงเอาออกมาแช่นะสร้างผู้ติดตามสร้างะไรของมึงไปใครไม่เคยขายออนไลน์มึงก็ขายตอนนี้ใครทําอาหารเป็นก็ถึงเวลาแล้วที่มึงจะต้องทําอาหารขายขายออนไลน์ไปถ้าทำหาอะไร้เป็นจริงๆมึงก็เย็บหน้ากาก,ากผ้าขายก็ได้นะในเน็ตก,ก็มีสอนเยอะแยะทําได้หมดมึงไม่ทํากันเองนย่งคิดเยอะแล้วไงอะ่ะคนทำเยอะแล้วลวไง มันไม่เกี่ยวกับคนเรามันเกี่ยวกับมึงที่จะทำหรือเปล่าคนไม่ออกจากบ้านไม่พบปะกันเฮ้ยแต่คนเว้ยแม่ยังมีความต้องการอยู่แล้วตอนนี้แม่ต้องการมากกว่าเดิมด้วยมึงก็แตกลายไปจากปัจจัย4ี่ด้เอาปัจจัย4ตั้งแล้วมึงก็คูณด้วยโควิดนะมึงก็เห็นโอกาสเต็มไปหมดอ่ะอาหารอ่ะคูณด้วยโควิดนะตอนนี้คนไปนั่งกินที่ร้านไม่ได้มึงต้องส่งถูกไหมมึงเห็นไหมขนาดชาบูอ่ะบางที่อ่ะส่งชาบูพร้อมหม้อเขาก้าเล่นไงเสื้อผ้าอ่ะมาคูณโควิดอ่ะคนออกไปข้างนอกแม่กลัวติดเชื้อมึงกั้้น่ดววลลสุแแต พาเชื้ออย่างเดียวก็ได้ยารักษาโรคคูณโควิดหมอมึงต้องปิดคลินิกใช่ไหมมึงไปเลยครับไปรักษาตามบ้านตามคอนโดสะตะัตวแพทย์มึงก็ยังทําแบบนี้ได้ตักขนหมามึงก็ไปตัดตามบ้านได้ขนหัวกูนเนี่ยผมยาวตอนนี้เนี่ยกูหาคนตัดให้อยู่เนี่ยถ้าช่างตัดผมแม่งแต่งชุดกันเชื้อมาตัดให้ได้นี่จ่ายแพงกว่าก็ยอมนะเว้ยเฮ้ยมึงเข้าใจว่าหลังจากนี้มันจะเกิด New Normal ใหม่ๆเนี่ยเพียบหลายอย่างเลยออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วมันจะเป็นเรื่องปกติแล้วโควิดมาเนี่ยมันทำให้คนเห็นภาพการใช้ชีวิตออนไลน์แบบชัดเจนขึ้นบบาาาาางงคนนนแมมมม่่ถผรรัทททุกะํี้ไ ต้องกวนตีขนาดไหนถึงจะถามคำถามแบบนี้ได้มึงขับรถบรรทุกมือขับต่อไปครับไอ้ฮะถ้ามันไม่ได้กระทบถึงขนาดหยุดงานเนี่ยมึงก็ไม่ต้อง work from home ก็ได้มึงจะไม่ได้คําตอบหรอกถ้าคําถามมึงแม่งเป็นคําถามที่ไม่ถูกต้องเอาจริงๆถ้าขับรถเป็นแล้วเคยส่งของ,ของมาอะไรมานะง่ายวิกฤตแบบนี้มึงกลาลังเป็นที่ต้องการเข้าใจยังเตรียมตัวเลยครับหลังจากนี้ไม่เหมือนเดิม new normal ใหม่เกิดแน่นอนโอ้ยสอนออนไลน์เขาทำกันมานานแล้วเคยบอกเคยชวนพวกเทรนเนอร์เยอะแยะให้ทํากันไม่มีใครเชื่อเป็นไงมึงพอเงี้ยแห่กันมาชื่นชมอ สัมมนาออนไลน์ดีอย่างงั้นดีอย่างนี้กูทำมา4ี่หปีแล้วครับสัมมนาออนไลน์กูี้เกียจออกจากบ้านมาแต่ไหนแต่ไาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนมนม์พะมาทําบุญบ้านผ่านซูมคอนะเรื่องต้นเนี่ยเราไปหาไอเดียดูก่อนนะแต่ไอเดียเนี่ยมันไม่เท่าไอดูนะรู้เยอะแต่ไม่ทําหาอะไรมันกค่าเท่าเดิมถ้าไม่ทําอะไรก็รอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐได้ถ้ามันพอว่ายินดีด้วยแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยก็ต้องขยับตัวเองกันหน่อยลองหาดูก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินมากคิดว่าปัญหาของผู้คนตอนน เสอตอนนี้ปัญหาของผู้คนอยู่ที่ไหนมึงจงโฟกัสไปที่นั่นเลย ตอนนี้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์คนทำสื่อเนี่ยเริ่มร่วมมือกันแล้วนะครับและต่างคนต่างเราจะออกมาช่วยกันบอกคุณว่าอยู่บ้านแล้วทำมาหากินอะไรดีเอาตัวรอดและหาเงินกันยังไงดีพวกเรากำลังเริ่มสิ่งนี้กันอยู่นะครับไม่นิ่งเฉยเราจำเป็นต้องอยู่บ้านแล้วครับโปรดอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงแลวจะปลอดภัยนะครับเราได้เห็นแล้วว่าผู้ที่ติดเชื้อหลายรายเนี่ยไม่มีการแสดงอาการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่างกายแข็งแรงแต่คุณสามารถเป็นพาหะชั้นดีของโรคนี้ได้ความแข็งแรงของคุณทําให้คุณชะล่าใจและกลายเป็นอวาวาพพุธ หาอะไรอ่านหาอะไรทําไปก่อนครับอย่าให้แพทย์พยาบาลผู้เสียสละของพวกเราเนี่ยต้องทํางานหนักเกินไปโดยใช่เหตุไปมากกว่านี้เลยผมและแฟนเพจทุกคนขอเป็นกาลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับคุณคือฮีโร่คุณคือนักลบในแนวหน้าอย่างแท้จริงพวกเราจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดครับเพื่อให้พี่ๆทุกท่านปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ได้อย่างรู้เ่วงปลอดภัยและประสบความสําเร็จในที่สุดครับ